Twenty-one days, so I just want to make sure.
จะมีแฟน ไหม เขาจะเป็นคนดีไหม รูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไร หรือ
Okay, but I want to make sure that that happens because I don't want you
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่ เนื้อคู่หรือเปล่า
to
ก็ต้องบอกว่าคำถามพวกนี้นะคะ
it, you
จะหมดไปสำหรับคน
Okay,
ที่สนใจ
you want to close, I want to close, but we want to get this done.
ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก ในเรื่อง ความรักนะคะ
But I just want to make sure that, um,
มีข่าวดีมาบอกค่ะ
you know,
แจงกำลัง จะเปิดคอร์สโหราศาสตร์
that, that we're trying to get, you know, we're getting some of the wire transfers.
ตะวัน ตกคู่รักนะคะ ให้กับท่านผู้ฟังนะคะ
It's all secret.
เผื่อว่าผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ
Everything is documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
This should happen, but I just want to make sure that,
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรัก
like,
จาก Natal Chart ก่อนเลยแล้วก็การ
somehow we're not going to lose contract here. I want to make sure that the attorney
อ่านดวงความรักจาก Synastry Chart
calls you or you call him, and I get this extra twenty-one days.
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ
Okay. I don't want to take, I'm exhausted, Jody.
ก็เผื่อถ้าใคร สนใจนะคะ ทัก แจงมาได้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted. Thanks.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์ หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาถึงในส่วนของชาวเมถุนนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่แบบทิ้งช่วงให้รอเนิ่นนานเนาะ ช่วงนี้แจงก็มันเป็นปิดปีจะปีใหม่แล้วนะ ก็กะว่าเอ๊ะจะทำทำไม่ทำดี เพราะว่าตลอดเวรตลอดเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอกันนานเกินไปก็มาอัดวิดีโอให้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ใครยังไม่ถึงราศีไหนก็รอก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เดินสายมากๆเลยนะ โอเค สำหรับชาวเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็เมถุนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลย คนที่มาใหม่ช่องนี้ก็คือเป็นการดูแบบตะวันตกนะคะ โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แบบ Modern Astrology นะคะ ใช้หลักการและเหตุผลประกอบในการตัดสินใจเสมอนะคะ ดวงดาวก็ให้รู้เอาไว้ แต่ว่าสิ่งสุดท้ายแล้วอยู่ที่หลักคิดของคนคนนั้น เขาเป็นเข็มทิศชี้นำทางของคุณทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามาจากช่องแจง ถ้าจากฟังจากแจงก็คือคุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตของคุณเองได้ อยู่ที่หลักคิดของคุณ ว่าคุณจะเอายังไง จะไปทิศทางไหนนะคะ เริ่มกัน อ่าสำหรับชาวเมถุนนะคะ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เท้าความนิดนึงเนาะ พฤหัสเสาร์เนี่ยย้ายเข้าไปสู่ในเรื่องของการเดินทาง การเรียนต่อระดับสูง การต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับ publishing นะคะ การตีพิมพ์ผลงานต่างๆนะคะ มันจะดีมาก มันจะแบบโอกาสเข้ามามาก คุณจะได้รับการยกย่องสนับสนุน ทำอะไรออนไลน์ทำได้ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังด้วยซ้ำนะ เหมือนหลังจากนี้หลายๆคนอาจจะเข้าสู่ภาวะเหมือน soul searching ตามหาจิตวิญญาณความเชื่อ ฉันเกิดมาเพื่ออะไร ฉันทำอะไรที่นี่ หรือว่าเป็นพวกทางด้านจิตวิญญาณ spiritual เส้นทางการเดินทางของจิตวิญญาณคุณไปทิศทางไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ หรือจะเป็นลักษณะของบางคนทำออนไลน์มากขึ้น สิ่งที่ทำนั้นก็เกี่ยวข้องกับการทำงานอยู่เบื้องหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันนะคะ มันจะเนื่องจากพฤหัสเนี่ยเขาย้ายมาอยู่เรือนที่เก้าของคุณ ซึ่งเป็นเรือนเขาเรียกว่าเรือนประเพณีเรือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีโอกาสเนี่ยเดินทาง explore เรียนต่อเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็ดีกับคุณมากๆนะคะ มองโลกในแง่ดี มองแบบใช้หลักการและเหตุผลมากกว่าสิ่งที่ใช้คำว่าเหมือนเป็นการเรียนรู้แบบผิวเผินนะคะ มีการเรียนรู้อะไรบางอย่างที่มันลึกลงไป ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าอ่ะถ้าเหมือนตัวแจงแล้วกัน แจงเป็นเมถุนใช่ไหม ตรงหลังจากนี้ไปแจงก็เรียนโหราศาสตร์มากขึ้น แจงทำออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิม ใส่ใจในเรื่องการตลาดอย่างเงี้ยมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็วันที่อันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะ เดือนธันวาคมนะ มีฟูลมูนเกิดขึ้นนะคะ ในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเดือนที่สองของคุณ ก็มันมีเหตุการณ์สำคัญมากๆ ฟูลมูนมันเป็นแบบพระจันทร์เต็มดวงนะคะ completion นะคะ ก็จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยครอบครัวที่ดิน การต่างประเทศนะคะ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งนี้ หลายคนมีช่องทางการหางานหาเงินที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือว่ามีการ launch project อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสได้บ้านใหม่ มีโอกาสได้ดูแลรักษาตัวเองเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมนะคะ ดาวจันทร์นะคะ ทำตรงข้ามกับพฤหัสนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณเองเนี่ยมีใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงในเกี่ยวข้องกับภาวะการติดต่อพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติโอกาสที่ดีที่มาจากพี่น้องคิดอะไรกับพี่น้องแล้วก็แบบเฮ้ยมันสามารถต่อยอดความสำเร็จให้คุณเองได้ หรือแม้แต่การเรียนการสอนการพูดคุยต่างๆเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีของตัวคุณเองมากๆเลยนะ ได้เรียนต่ออะไรเพิ่มเติมก็มีโอกาสที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็พอหลังจากนั้นนะคะ จะมีวันที่ หก เดือนมกราคมนะคะ ตรงนี้ดาวอังคารเขาย้ายแล้วนะ เขามาอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ของคุณ ต้องระวังนิดนึงเนาะ บางทีพลังงานตกนะคะ หรือว่า พวกอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยก็ฟังไว้ ฟังหูไว้หูนะคะ บางคนอาจจะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยง่ายนะคะ จิตตกซึมเศร้าแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณเก็บเนื้อเก็บตัวเหมือนกับหมีแบบจำศีลอยู่ในถ้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะแบบออกอีเวนต์เจอคนเจอเพื่อนเยอะ หลังจากนั้นมาคุณขอเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเองมากๆ อาจจะคอย active เต็มที่ในเรื่องการทำออนไลน์เนี่ยค่ะของคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าการหันมาศึกษาโหราศาสตร์อย่างเต็มที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับจิตใจ การทำงานเบื้องหลังอย่างเต็มที่ก็ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะ วันที่ แปด เดือนมกราคมนะคะ ดาวพุธเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ คุณจะมีความคิดในการทำอะไรออนไลน์ เรียนต่อระดับสูง ทำค้าขายออนไลน์เนี่ยเด่นชัดมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงจะแบบยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ของออนไลน์ต่างๆทำเลย ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่เป็นทางเลือกแต่มันควรจะต้องแบบ a must เนาะจำเป็นต้องทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวโควิดเนี่ยมันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ เขาบอกว่าให้คุณวางแผนเอาไว้เลย จริงๆแล้วทำอะไรสามารถทำออนไลน์ได้เนี่ยควรจะมาทำเอาตัวเองเข้ามาทำออนไลน์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองตามฟังกูรูทั้งหลายพูดเนี่ยมันจะไม่จบลงง่ายๆ อย่างน้อยก็แบบต้องเป็นกลางปีหน้าไปแล้วอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นคุณต้องพยายามหาก๊อกสองก๊อกสามทางเลือกให้กับชีวิตคุณเนาะจะดีมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ แปด เดือนมกราคมนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรอ่ะอันนี้ใครจะเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะ ความรักเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือน one night stand ได้ก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ได้ประสงค์เรื่องนั้นนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน other people money passive income มีคนให้เงินมา inheritance นะคะ พินัยกรรม เสี่ยงโชค ลงทุน ค่าอสังหาที่ดินนะคะ พวกแฟรนไชส์ต่างๆ มีโอกาสได้นะคะ เก้า มกราคมตรงนี้ โอเค พฤหัสนะคะ ทำมุมที่ดีกับ True Node ก็เป็นสิ่งที่แบบเราอยากทำสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ชัดเจนมากขึ้น โดยสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนให้กับตัวเองเนี่ย มันจะเกิดผลดีเสมอนะคะ สิบเอ็ด เดือนมกราคมนะคะ ตรงนี้มีพฤหัสเซ็กไทกับไครอน ไครอนของคุณเนี่ยค่ะ อยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีม เป้าหมายชีวิตระยะไกลนะคะ เหมือนตอนเนี้ยคุณจะต้องจับจ้องเรื่องพวกนี้ การทำงานเป็นทีมบางทีมันเป็นลักษณะของการรักษาแผลใจ หรือคุณอาจจะรักษาใจแผลใจคนอื่น หรือเพื่อนคุณอาจจะมารักษารักษาแผลใจคุณเอง หรือแม้แต่ว่า เป็นภาวะที่ถ้าคุณต้องไปทำงานเป็นทีมเนี่ยค่ะ มันเป็นการเยียวยาตอบโจทย์ชีวิตคุณ หรือการที่คุณเองมีเป้าหมายชีวิตที่มันชัดเจนมากขึ้น สิ่งนี้มันจะเติมเต็มความรู้สึกของคุณเองได้นะคะ หลังจากนั้น สิบสาม เดือนมกราคมนะคะ ตรงนี้จะมี นิวมูนเกิดขึ้นนะคะ ในราศีมังกรนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่ แปด ของคุณนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงช่องทางการหาเงินใหม่ๆนะคะ Passive Income เนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างจะชัดนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องเรือนเกี่ยวข้องกับเซ็กส์เนาะ ตรงนี้ก็ถ้าใครไม่พร้อมก็ต้องระวัง แต่ถ้าใครพร้อมก็ตะลุยเลยนะคะ โลดนะคะ แล้วก็ มันเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการตายแล้วเกิดใหม่ transformation นะคะ เหมือนกับดักแด้ผีเสื้อใช่ไหม มันจะเป็นดักเป็นดักแด้เนี่ย มันกว่ามันจะเป็นผีเสื้อ มันต้องแบบเป็นหนอนขึ้นมาก่อน คือเป็นการเปลี่ยน state ของชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย New Moon เกิดขึ้นสังเกตตัวเองว่า เฮ้ย ฉันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง อันนี้ที่ฟังเนี่ยก็คือให้เก็บเป็นสถิติไปเนาะ ให้แบบสังเกตตัวเองนะคะ ไม่ใช่แบบให้เชื่อแบบงมงาย ก็ขอให้แบบเออลองสังเกตดูว่ามันมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างหรือเปล่านะคะ บางคนเพราะว่าตรงนี้ New Moon เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความตาย เรื่องเอ่อการเปลี่ยนสถานะอย่างเช่นอย่างสิ้นเชิงจบแล้วเกิดใหม่จบแล้วเริ่มต้นใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ หรือเป็นลักษณะของการที่เรามีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้เหมือนกัน สิบสี่ มกราคมนะคะ ยูเรนัสเดินนำหน้าแล้วนะคะ แสดงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่ผ่านมาเนี่ย ที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ เหมือนทำแล้วมันติดขัดไม่ค่อยได้ โฟลว์สักเท่าไหร่นะ งานที่คุณแบบวางแผนเอาไว้ หรือว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะ หลังจากนี้มันจะมีการ โฟลว์ เกิดขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนเลยนะคะ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ พฤหัสฉากกับยูเรนัสก็เป็นช่วงเวลานะคะ ยิ่งคุณคือทำอะไรออนไลน์จะดีมากๆ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรม หรืออะไรที่มันทันสมัยเรียนล้ำกว่าใครโหราศาสตร์ก็คือดีนะคะ ทำเลยลุยเลยสู้นะคะ ดีมากๆนะคะ ก็มองแล้วในช่วงเดือนนี้นะคะ ของคุณเด่นๆคือเรื่องการเงินเนี่ยมีช่องทางเปลี่ยนแปลง ช่องทางการหาเงินค่อนข้างจะชัดนะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ใครอยากเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะ โอกาสเสี่ยงโชคก็มีนะ จริงๆดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายเข้ามาสู่เรือนที่แปดของคุณนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะมีความจริงจังในชีวิตมากขึ้น แผนชีวิต การวางแผนว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไง ฉันจะเกษียณเนี่ย ฉันจะต้องทำอย่างไร ฉันต้องมีเงินเท่าไหร่ในการที่จะวางแผนชีวิตต่อจากนี้ คือคุณจะค่อนข้างมีระบบระเบียบแบบแผนกับชีวิตของคุณที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขออนุญาตนะคะในส่วนของการหยิบไพ่ให้กับชาวเมถุนนะคะ ตรงนี้อ่าสองเหรียญกำลังลังเลสงสัยจะเอายังไงกันแน่นะคะ มันจะเป็นงานสองงานคนสองคนโอกาสสองโอกาสเข้ามาในชีวิตนะคะ มันเป็นโอกาสเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วนะ แต่ว่าตัวเองอ่ะเขาบอกว่าให้ใช้เซนส์ในการตัดสินใจ จะเอายังไงนะคะ สอง สองนะคะ ต้องเลือกนะคะ คุณเองยังหยุดนิ่งอยู่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ เขาบอกว่าให้ลองมองต่างมุม มองอีกมุมหนึ่งที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะทำหรือว่าจะเป็นนะคะ ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็ดีควรต้องเรียนนะคะ มันมีเหมือนมีไอเดียในใจ แต่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจ เวลาที่เราไม่กล้าทำอะไรอะค่ะ บางทีเพราะเราไม่รู้เนาะ สิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือถ้าบางทีเราไม่รู้อะค่ะ เราก็จะแบบกลัวไปหมด เพราะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคือขอให้หาความรู้เพิ่มเติม Google มีเยอะแยะ ทุกอย่างสิ่งมันมีอยู่ใน Google อยู่แล้วนะคะ คำตอบนะคะ ตรงนี้ Ace of Wands นะคะ โอกาสใหม่เข้ามาดีมาก เป็นสิ่งที่คุณชอบด้วยนะคะ ไพ่สองขึ้นเยอะมากเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลังเลอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ อ่า สุดท้ายจึงชอบมากไพ่เงินตามมานะคะ ใครอยากที่จะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามองแล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่มันเข้ามาเนี่ย มันจะทำได้หรือเปล่า ซึ่งคุณมีความลังเลสงสัย ไม่มั่นใจนะคะ ยังเครียด ยังไม่กล้าจะตัดสินใจ แต่จะบอกว่าสิ่งที่เข้ามาจริงๆ มันเติมเต็มความรู้สึกคุณ ความชอบคุณ แล้วจะเห็นได้ว่าเดือนนี้เนี่ย เนี่ยปากสั่นมือสั่น เสียงสั่น เพราะปกติคือหยิบให้ไพ่เมถุนไม่เคยได้คิงกับเขานะคะ ก็คือได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า ราชาถือเหรียญเนี่ยค่ะ โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมากๆนะคะ เป็นงานก็ประสบความสำเร็จสูงมาก เงินคือเข้ามาเยอะมากนะคะ บริหารจัดการได้ แสดงว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจต่อจากนี้ค่ะ คุณมาถูกทางแล้ว แต่อยากให้คุณเปลี่ยนมุมมองความคิดแค่บิดนิดนึงนะคะ บางทีบางคนเนี่ยเหมือนกับ ทำอะไรเดิมๆ ทำเดิมๆ ทำเดิมๆ ไม่ได้ มันไม่ได้เนี่ย บางทีอ่ะ คุณอาจต้องถอยมาก้าวหนึ่ง คุณอาจต้องถามใครก็แล้วแต่เนี่ย ให้เขาช่วยไกด์คุณนิดนึงนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตอบคำตอบคุณโดยตรง แต่ให้เรารู้ไว้เสมอค่ะ มันเป็นจิ๊กซอว์แต้มต่อ เพื่อจะให้เราพาเราเองไปสู่อีกจุดๆหนึ่ง ที่มันดีขึ้น ที่มันสำเร็จมากขึ้น ถ้าเราไม่เจอคนนี้เราคงไม่อ่านหนังสือเยอะขนาดนี้ ถ้าเราไม่เจอคนนี้มาบอกว่าทำแบบนี้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้บอกเราทั้งหมด แต่เอาเฮ้ย เออว่ะต้องรู้สิ่งนี้ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ขอบคุณคนที่เข้ามาในชีวิตเนาะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าคุณนะคะใช้เซนส์ของตัวเอง gut feeling gut เนี่ยเป็นลำไส้เนาะ gut feeling เนี่ยเป็น feeling จริงนะ คือถ้าใครที่หาอ่านเนาะก็จะรู้ว่าที่ท้องเราลำไส้เรามีเส้นประสาทเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาบอก gut feeling เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มาจากเส้นประสาทที่ท้องเนี่ยมันเยอะเป็นอันดับสองเนาะ เออเหมือนบางทีเราปวดหัวปวดเหมือนเครียดอ่ะมันก็เครียดลงกระเพาะเออท้องปวดเอออันนี้แสดงว่า gut feeling มันมาจาก feeling ที่ท้องคุณบอกแล้วว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะบางคนผะอืดผะอมจะอ้วกเนี่ยมันมาจากตรงนี้นะเอออันนี้คือฝากเอาไว้เป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเผื่อใครแบบไม่ทราบนะคะใครทราบแล้วก็มาเขียนบรรยายให้เพื่อนอ่านๆกันได้นะคะตรงนี้เนาะก็ถ้ามองแล้วอ่าเรื่องงานเป็นยังไงบ้างนะคะงานคุณ prosperity เนี่ยโอ้ฉันชอบมากนะคะ Your material needs are provided as you follow your intuition and manifest your dream into reality ก็คือการที่คุณเองอะค่ะ คือ prosperity มันเป็นทรัพย์สมบัติอะไรมากมายมหาศาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องงานคุณแจงเชื่อว่าสำเร็จแน่นอนนะคะทำอะไรเนี่ยทำได้สำเร็จอาจจะมีถ้าถามว่าเปลี่ยนงานไหมเริ่มต้นงานใหม่ไหมมีโอกาสได้ไปแต่จริงๆมันจะชัดจริงๆมันน่าจะเป็นเดือนมีนาคมมากกว่าแต่ช่วงนี้แจงว่าตัวคุณเองอ่ะชาวเมถุนหลายๆคนน่าจะมีโอกาสได้ launch project อะไรหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์การตลาดเนี่ยมากกว่านะคะหรือว่าเรียนต่อก็ได้นะคะ การเงินนะคะ Brilliant idea yes your idea is divinely guided please take action to bring your idea to fruition ก็คือเอาให้มันสุกงอมอะทำให้มันสำเร็จ คือคุณมีไอเดียเยอะแยะมากมายนะคะ เอาทำสักอัน ทำสักหนึ่งอัน คือต้องบอกว่า เมถุนเนี่ยเป็นราศีคนคู่ใช่ไหมสัญลักษณ์คือคนสองคน เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างเสมอ งานสองอย่าง อ่านหนังสือสองเล่ม จะบอกว่าคบสองคนก็ได้แล้วแต่นะ แต่ว่าจะบอกว่าแบบเหมือนเวลาเป็นคนที่ทำอะไรต้องทำแบบมากกว่าสองอย่างขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีไอเดียเยอะขอให้ทำ ไม่จำเป็นต้องทำทีละอย่างทำทีละสองอย่างทำให้มันสุดอะค่ะสำเร็จออกผลดอกออกผลได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เรื่องการเรียนนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ Life Review นะคะ บางทีมันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบหันมาทบทวนตัวเองอะค่ะว่าสิ่งที่คุณทำไปนี่มันโอเคไหมมันดีไหมมันพอเหมาะพอควรหรือเปล่าสิ่งที่แบบลงเรียนไปนะคะจะบอกว่าจริงๆหลังจากนี้ไปปีนี้ทั้งปีนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้แบบทบทวนสิ่งที่คุณเรียนไปมันสำเร็จหรือเปล่าหรือว่ามันเหมาะหรือเปล่าต้องเรียนเพิ่มหรือเปล่านะคะถามว่าเรียนสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่า มันใช่ มันต้องเรียนต่อไหมนะคะตรงนี้ แต่ว่ามีโอกาส คือคอร์สเล็กๆคอร์สน้อยๆเนี่ยลงไปได้นะ เป็นจังหวะนะ แต่ถ้าสมมติคอร์สใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องแบบทบทวนดีๆนิดหนึ่งนะคะ สุขภาพตรงนี้ได้ไพ่ Counselor นะคะ อาจต้องปรึกษาใครนิดนึงเนาะ บางทีถ้าเป็นตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาคนอื่นก็ดี แต่ตัวคุณเองอ่ะก็ต้องมีคนที่ให้คำปรึกษาคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น และอีกอย่างหนึ่งอังคารมันจะย้ายไปอยู่ในสิบสองเนี่ยจังต้องให้ระวังในภาวะจิตตกซึมเศร้าโรคกระดูกและข้อนิดหนึ่งนะคะพลังงานตกเนี่ยก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องความรักนะคะตอนนี้ลังเลนะคะ มีโอกาสมีคนที่ผ่านเข้ามาแล้วเห็นแล้วคุ้นเคยนะคะราศีกรกฎนะคะราศีมีนนะคะราศีเมษสิงห์ธนูเอ่อเมถุนต้นกุมนะคะการพฤษภมังกรเด็กกว่าก็ได้คือโตกว่าก็ได้มาเข้ามาเยอะไปหมดทำให้คุณลังเลไม่มั่นใจว่าจะยังไงดีถัดจากนี้นะคะมีการได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ยังภาวะสงสัยลังเลไม่มั่นใจว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะคะความรักนะคะตรงนี้ได้ไพ่ self indulgence นะคะโฟกัสที่ตัวคุณเองก่อนมองคุณค่าต่อคุณเองก่อนเป็นการเยียวยารักษาแผลใจคุณเองที่ดีที่สุดคือบางคนเนี่ยค่ะยิ่งพอจะอ่านไปเนาะบางคนที่มีปัญหาแบบดาวอังคารถอยหลังพุธถอยหลังศุกร์ถอยหลังเนี่ยมันเป็นการที่แบบขาดสิ่งนั้นอะบางคนนะเหมือนกับไม่เห็นคุณค่ากับตัวคุณเองใช่ไหมถ้าอ่านจากชาร์ตแต่ถ้าแบบไม่ได้อ่านจากชาร์ตเนี่ยค่ะคุณลองสังเกตตัวคุณเองก็ได้ว่าบางคนอะจะไม่ได้แบบรักตัวเองขนาดนั้นนะนะ สำคัญที่สุดคือการกลับมารักตัวเองก่อน The Golden Mirror นะคะ ต้องแบบ คือบางคนอะไปรักเขาข้างเดียวอะอืม รักเขาข้างเดียวจริงๆถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดถ้าคุณไม่ได้คาดหวังแต่คนทั่วไปอะร้อยทั้งร้อยก็คาดหวังอะอืม Snake นะคะก็บางทีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันมีคู่แข่งเนาะแล้วคนที่เราไปชอบเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นเขาอาจจะไปชอบคนอื่นมากกว่าเรานะคะได้ไพ่ The Hammer นะคะก็คือเอ่ออาจจะแบบเสียใจอกหักเกิดขึ้นได้นะคะตรงนี้นะคะ เอ่อ โอเคมีคนที่ไปชอบเราชอบแล้วก็เราก็มีคนมาชอบเราแต่ว่า มันยังไม่พอดีกันอะเหมือนเราก็มีคนเข้ามาเยอะแล้วเราก็ยังแบบไม่เปิดใจแล้วเขาพอไปชอบคนนี้เขาก็ยังไม่ชอบเราขนาดนั้นนะคะตรงนี้นะถ้าเป็นถามแจงนะแจงมองว่าดาวมันเข้าไปอยู่ในเรือนที่แบบ เรือนที่แปดแบบนี้มันเป็นความรักที่ยังไม่ฟันธงแบบ จะเน้นเซ็กส์มากกว่าถ้าถามแจงก็เฉยๆไปก่อนอย่าเพิ่งแบบจริงจังจะดีกว่านะคะตอนนี้นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะคะชอบไม่ชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แจงด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ